ตรงนี้ก็เป็น F-35A นะ ของอเมริกา
พออ่านเสร็จปุ๊บ ผมมาไล่ดูเราครับ เครื่องหมายมันผิดตัวเดียว ลงหน้า พอแก้ได้ตังค์ ก็แค่นั้นนะ เสียเวลา2 ชั่วโมง นานนะ รุ่นเราดอสอ่ะ เขียนดอส ผมใช้สองตัวผมใช้ดอสแบบที่ เขียนเว็บ จะทำ report ได้เนี่ย กิน ภาษาดอสกินภาษา ผมเมื่อก่อน ต้องวาดรูปส่งอาจารย์
ตรงนั้น F-16 ของไทย
ทุกอย่าง
เราเวลาเราทำงานด้วยกันนะครับ ผมก็จะเอามาแลก เราต้องเตรียมมาแลก
เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศไทย ชาวต่างเครื่องบินสื่อสาร เครื่องบินแจ้งเตือนนะควบคุมสื่อสารแจ้งเตือนนะครับ เครื่องบินลำนี้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ที่กองบิน 6 นะ กองทัพอากาศ ที่สถานีกองทัพอากาศไทยนะครับผม เฮลิคอปเตอร์ของไทยนะ วันนี้ผู้คนเยอะมากครับผม
อ๋อเห็นแล้ว
ผู้คนเข้าร่วมงานเป็นแสนนะฮะ อยู่ที่กองทัพอากาศไทยนะฮะ เป็นงาน ครบรอบ 88 ปีกองทัพอากาศไทยนะฮะ มีมิตรภาพทั้งจีนทั้ง มีพันธมิตรนะฮะ ทั้งจีนทั้งอินเดีย สวีเดนแล้วก็ สิงคโปร์ด้วยนะฮะ โอ้โห นานาชาติเลยนะ ผู้คนเยอะมากนะครับผม ทั้งอเมริกาด้วยเนาะ อเมริกานี้เอา F-35 มาโชว์ด้วยนะครับผม F-35A นะฮะ ไปดู F-16 ของสิงคโปร์ดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เครื่องบินของสิงคโปร์ลำใหญ่มากนะฮะ ใหญ่กว่าของอเมริกาอีก ใหญ่กว่าของอเมริกานิดนึง เครื่องบินที่ ลำเลียงหรือว่าเครื่องบิน ทีมงานช่างนะฮะ ของแต่ละประเทศนะอันนั้น
จอดในโรงนั่นไง
คือสหรัฐอเมริกา นั่นคือสิงคโปร์ คนเยอะมากนะ โอ้โหนี่ สุดยอดนี่คือกิฟเพน
พอดีติดไปกับเครื่องบิน
ของเมืองไทยนะครับ
มันบินผ่านมหาลัยเหรอ
คันเล็กแต่ ปราดเปรียวนะฮะ โอ้โห อยู่ติดกับอเมริกาเลย
เราเวลาเราทำงานด้วยกันนะครับ ผมก็จะเอามาแลก เราต้องเตรียมมาแลก ตอนที่เส้นบินเขาเอาตัวนี้บินลำนี้เมื่อวานได้
ก็จะเป็น เครื่องบินช่างของอเมริกาแล้วก็เครื่องบินช่างของสิงคโปร์นะฮะ จอดใกล้กันเลย มาเลย กิฟเพน คนเยอะมากครับ
ที่ไปบ้านอาเบีย
อันนี้น่าจะเป็น F-16 ของสิงคโปร์นะครับ
โอ้ตรงนั้นไม่ไงที่ผม
มาดูเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่มาร่วมงาน ฉลองครบรอบ 88 ปีนะ ของ เมืองไทยของกองทัพอากาศไทยเนาะ ว้าวลำใหญ่มากเนาะ ลำนี้ก็น่าจะขนช่างมานะฮะ ทีมงานช่างของเครื่องบิน F-35A นะฮะ แล้วลำนู้นก็เป็น เครื่องบินของสิงคโปร์นะฮะ ของกองทัพอากาศสิงคโปร์โอ้โหลำใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ขนทีมงานช่างมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปดู เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศไทยมั้งฮะ จะมี F-16 แล้วก็ F-35A จอดอยู่ด้านนู้น แล้วก็มีเครื่องบิน รบของ สิงคโปร์ด้วยนะฮะว่า ไม่รู้ชื่อไม่รู้รุ่นนะฮะเดี๋ยวไปอ่านดูป้ายเนาะ สวยเหมือนกันใหญ่กว่า F-16 อีกนะฮะ โอ้โหกองทัพอากาศไทยนะฮะนี่คือเฮลิคอปเตอร์
นาโกตา
ว้าวใช้ภารกิจนะฮะช่วยเหลือประชาชนด้วยนะฮะ โอ้อากาศร้อน เดี๋ยวเราไปเดินดูนู่นครับ ของสิงคโปร์ครับเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศไทย ชาวต่างชาติสื่อสำนักข่าวต่างชาติมาเยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่าเป็นงาน Air Flight ระดับโลกนะฮะงานที่ยิ่งใหญ่ ระดับโลกจริงๆเพราะว่ามีทั้งอเมริกาจีน แล้วก็ทั่วโลกอะที่เข้าร่วม สิงคโปร์สวีเดนนะฮะ แค่สหรัฐกับจีนมาก็โหแล้วก็มีอินเดียด้วย ก็คือมหาอำนาจ ทั้งนั้นเลยครับที่มา มีแต่รัสเซียที่ไม่ได้มาเพราะว่ายังติดสงครามอยู่เนาะ ถ้าไม่ติดสงครามก็คงจะมาแน่นอนครับรัสเซีย นี่มาดูของสิงคโปร์ครับ โอ้โห อันนี้เครื่องบินจากไทยนะ เครื่องบินสื่อสารนะฮะเครื่องลำนี้ จะบินระดับสูงมาก นี่ของไทยนะฮะของเมืองไทย เครื่องบินสื่อสาร เครื่องบินแจ้งเตือนนะควบคุมสื่อสารแจ้งเตือนนะครับ เครื่องบินลำนี้เนาะ แล้วก็ของสิงคโปร์หรือเปล่าหรือว่าของสวีเดนครับลำนี้ ไม่มีป้ายเขียน FC ท่านไหนรู้จักครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่า ลำนี้เป็นของใคร F-15 หรือเปล่า น่าจะเป็นของสิงคโปร์นะ เพราะว่ามีทหารอากาศสิงคโปร์
เดี๋ยวก็จับเข้าไป
รถเจ้าไง
ลำนี้ก็ของสิงคโปร์นะฮะ ไม่แน่ใจว่า F16 F15 นะครับ ในหลวงกำลังเสด็จนะครับผมด้านหลัง เสด็จกลับแล้วนะครับ ไปดู F-35 ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเครื่องบินลำนี้ ชื่อว่าอะไร นี่ของไทย ลำนี้มาจากน่าจะเยอรมันนะฮะผลิต แต่ไม่ได้เข้าประจำการก็คือเอามา ไทยซื้อมาเพื่อเป็น ช่วยเหลือ ประชาชนหรือว่ามาทำฝนหลวงนั่นเอง
再看看，现在人都润了。
เครื่องบินของไทยลำหนึ่งเป็นเครื่องบินแจ้งเตือน นู่น F10 กิปเพนครับไม่ใช่ F16 จะถัดไป อันนี้กิปเพนนะ ตัวตึงของเมืองไทยที่ลงถนน จอดในถนนได้
ก็เนี่ยมีที่จอดหน้าพางกว่าที่จอด
กิปเพนนะ
这个飞机就是练习拍一张。
ต่างชาติเยอะมาก ต่างชาติชื่นชอบมาก ก็เป็นงานแบบระดับโลกนะ air flight ระดับโลกเลย เนี่ยกิปเพนจัส39จัส39หรือว่ากิปเพนนะครับ ว้าว ความคล่องตัวสูงนะ
ว่างจันทร์ค่ะ ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ ติดต่อรับป้ายชื่อได้ที่บริเวณเต็นท์กองอำนวยการค่ะ คุณสมพิษปานเทศและคุณจิตรกรนิพิษกุล
สองที่นั่งนะกิฟเพน
คุณสมพิษปานเทศและคุณจิตรกรนิพิษกุลค่ะ ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ท่านทำบัตรประชาชนตกไว้ ติดต่อรับได้ที่เต็นท์กองอำนวยการบริเวณหน้า 0601 ค่ะ
F16 ลำนี้ครับ
ค่ะณขณะนี้ค่ะ เรามีบริเวณนะคะ ให้ทุกท่านได้รับประทานอาหาร จะเป็น food truck area นะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณโรงเก็บนะคะ 0601 และบริเวณท่าอากาศยานทหาร
F16 นะครับผม
2 ค่ะ เดินออกจากโรงเก็บ0601ค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะท่านจะเจอค่ะนะคะหากเป็นช่วงบริการไปค่ะ ท่านจะ
โอ้ชาวต่างชาติ
เจอกับบริเวณ food truck area นะคะถ้ามีป้ายโรงครัวพระราชทานนะคะท่านสามารถที่จะรับอาหารได้เลยค่ะ
สื่อมวลชน ต่างชาตินะมาเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ นี่ฮะ ของอเมริกาครับ สุดยอด
ซึ่งถือว่าเป็นพระราชประสงค์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ต้องการดูแลพี่น้องประชาชน
F35A นะครับผม สุดยอดมากครับ ท่านคงได้เห็น เวลา
ที่มาร่วมงาน 88 ปีในวันนี้ค่ะ
ขึ้นบินโชว์นะฮะผู้หญิงนักบินผู้หญิงนะที่สามารถทำแบบ โอ้โห แบบเร็วเร็วกว่าเสียงจริงครับ
ค่ะและสำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายค่ะ
กล้องแทบจับไม่ทันนะครับ
เรายังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ
เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้า
ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการนะคะ ที่บริเวณท่า
F35A นะ
ไม่สอน
ของอเมริกา
พออ่านเสร็จปุ๊บ ผมมาไล่ดู เครื่องหมายมันผิดตัวเดียว ลงนำหน้า พอแก้ได้อาจารย์บอกเออก็แค่นั้นน่ะ ที่ว่า เสียเวลา2 ชั่วโมง อาจารย์ครับ รุ่นเรา DOS อ่ะ DOS เขียน DOS ผมใช้สองตัวผมใช้ DOS แบบ HTML เขียนเว็บ จะทำ report หน้านึงเนี่ย พิมพ์ ผมเมื่อก่อน ต้องวาดรูปส่งอาจารย์ DOS อ่ะ
นั้น F16 ของไทย
ครบทุกอย่าง